แล้วไหนกล้องไอ้นั่นน่ะ
อืม
มันเป็นทำแล้วทำอะไร
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
ไม่ให้มันเป็นแบบนั้นไปแหละก็กดเลยถ้ามันเป็นหน้าจอสี
พี่ไปไหน
เราจะไป
ไปไหน ไปเที่ยวทะเลครับ
ไปกางเต็นท์
ขอไปกางเต็นท์นะครับที่ไหน
ที่ เอ่อบางแสน
อืมที่บางแสน
ที่สัตหีบ ที่สัตหีบครับ
หาด หาดเจดครับ
บาง ที่สัตหีบครับ
เอ่ อ
หาดหาดเจดครับ
หาดเจดครับ
หาดเจด
หาดเจด
โอเคไปกันเลย เป็นเห็นรถถังไหมเลน
โอ้รถถังใหญ่มากเลย จริงหรือเปล่า
จริงเหรอเนาะ
ใครเป็นปั่น
ลินไปไหน
ครับ อ่าไปกางเต็นท์
ลินไปไหน
มันอย่าง
นี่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 
มาก่อนมาหลัง
ได้ ไหม เพราะว่าฤดูนี้เขาว่าน้ำดำ
น้ำ
แต่ลงน้ำ
อืม นู่นมีเพื่อนมารอแล้วที
มา
นู่นไง
หมา เฮ้ยว่าไงโยโย่
เออโหเจ้าถิ่น
เฮ้ยลูกพี่ ไม่หลบให้
ไม่หลบด้วย
ให้เลยอ่ะ
มันเป็นเจ้าหน้าที่หมามั้ง
อันนี้จะเป็นโซนที่ให้คนทั่วไปมานั่งหมายถึงว่าไม่กางเต็นท์
ที่กางเต็นท์ที่กางเต็นท์นะ
กางเต็นท์จะด้านใน โอ้โหคนก็มาเยอะอยู่นั่นน่ะ
นั่นไง
ไม่น้อยนะครับ
เย่ เย่ เย่
ไม่น้อยนะครับพูดเลยดูดิรถยาวดูดิทุกรถรถนั่นน่ะ
กลับบ้าน
เรามาหลังเขาเนี่ยเห็นไหม
เขามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไหม่
ใช
โอ้ย
เรามาหลังเขาเลยเขามานอนกันกี่คืนแล้วล่ะ เลือกเลยทุกตรงไหน
โอเลือกเอง
มา
มาลูกน้อง เอาไม่ลงเหรอ ลงต้องลง ลงอ่ะ
โอ้โห
มาลง
สนุกไหมครับ
มา
สองคนนี้สนุกไหมครับ
ช่วยลูกสองไปเล่นด้วย
โอ้โห บรรยากาศ
ลูกสองมา
หาดเจ็ด
เออเดี๋ยวลูกสองจะลงแน่ไม่ลงนะ
เอาไปที่ไหนครับ ฮะ ก็ลงไปเล่นนะ กลัวอะไร โอ้ สนุกไหมครับ เออไปแล้วไปแล้ว เออ ไม่ได้เอามา เออไปไป
พาไปที่นี่หน่อย
ไปไหน
พามานี่หน่อย
โอ้
มา
ไม่สนุกแล้วครับไม่สนุกแล้วครับ
มาเร็ว
ไปดิ
มาเร็ว
ก็ไปดิ
มาดินี่
อ่าไปไป
ไป
เป็นไร ฮะเป็นไร
พาไปหน่อย
เป็นไรไปไหน
พาไปกลัว
ไปไหน เราก็ลอยน้ำ ก็มานี่ไม่ได้ลึก อ่ะ โอ้ กลับมาละ เออมา
พาไปหน่อย พาไปหน่อย
เออก็เล่นอ่ะ
พาไปหน่อย
โอ้
ถ่ายใต้น้ำ
วันนี้มาเล่นที่หาดเจนนะครับ
พาไปอย่าเดินไปไกลอย่าเดินอย่าเดินไปไกล
มาเล่นที่หาดเจนนะครับวันนี้
มา
เ
เนี่ย
เค็ม
เราต้องฟังแล้วเบื่อลุง ลุง ไป ไป
ไป
เชี่ยน้ำเขียวไปน้ำเขียว
ไปไปไป
มา
ฮะ คนนี้มามาได้ไหม ฮะ มา มา อะไรนะ เป็นไงบ้างคะ
ฟันอ่ะ
ฮะ
ฟัน
คัน ไม่ใช่โดนแมงกะพรุนแล้วบอก คันไหม ไหน ไปไปขึ้นไป
เป็นไร
มันคันอ่ะ
อะไรคัน
ไปไปไป
ไหนขึ้นไปข้างบนมา
ไปไปไป
มาจับ สองจับลิ้น
ไปไปไปขึ้นไป ล้างน้ำไป
ไหน
ไปไปไปอาบน้ำเลย ไปนิลิน วู้ วู้เป็นไงบ้างครับ นิลินเป็นไงฮะพูดหน่อยสิ เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ หนูเป็นไงบ้างคะ นู่น เล่นทะเล มามันเล่นทรายไหม ไป ไปเล่น ไปข้างบนดีกว่า มามาขึ้นมาเล่นข้างบนมา ไป ไปอาบน้ำดีกว่าไป
กินแต่แค่ด้วย นะ
พาเขาไปอาบน้ำเลยก็ได้ไหม เดี๋ยวต้องยกของไปเอง
ไปอาบน้ำไปลงไป ตัก
อันนี้บรรยากาศยามเย็นวันแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ที่หาดไฟดับด้วย โอเค มืดมาก วันนี้ได้กินกุ้งนะฮะ
หมดแล้ว
อ๋อ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็ปลาหมึกนะฮะ แล้วก็ พริกแกง
ลูกจ้างคนนี้
หมดแล้ว
ลูกจ้างคนนี้จ้างมาแพงมาก
ฮะแค่ยี่สิบบาท
แล้วก็คนนี้ด้วย ถ่ายคนนี้หน่อยฮะ
เพื่อคนนี้เลย
จ้าง
เป็นไงบ้าง
เพื่อความ
มาเพื่อสิ่งนี้
ครับวันนี้รีรีวิวหนะครับ รีวิวทะเล
เล่นทะเลเป็นไงบ้างวันเนี้ย
ทะเลลง ลงไป
เจออะไรครับ
สอง สองวิเจอแมงกระพรุน
เจออะไร
แมงกะพรุน
<laughs> ส่วนคนนู้นล่ะ
คนนี้ตอนนี้สนใจอะไรก็ไม่รู้นะฮะ คนนี้ มิลิน ดูกล้องหน่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สีวันพุธสีเขียว
นี่ครับ เป็นวันที่ happy มากเล่นทะเลครั้งแรก
ไม่ happy เลย
ทำไมถึงไม่ happy ครับ เพราะอะไรครับ
แมงกะพรุน
เอ้ย โดนอยู่คนเดียวเล่นทั้งหาดโดนอยู่คนเดียว เออเขาเล่นหมดก็ไม่โดน
อ๋อก็เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็มีคนโดนครับ
ไหนไหนใครอยากบอกว่า ลุงต้องลงไปอีก ลงไปอีกโอเคเลย กินกุ้งแซ่บๆครับผม
แซ่บเลย
อ่า
นั่นดูจากดูจาก
ส้มตำนะฮะ ดูจากคนนี้นะ อ่า
อร่อยมาก อร่อยคนเดียว สักทีสิครับ
เออ อ่า
แล้วโออันไปได้ไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ ฟิน
Very good
อร่อย
เดี๋ยว
นี่โชว์โชว์
เดี๋ยวอยู่ในช่องอีกฮะ ก็ได้นอนเต็นท์ใหญ่นะครับ ก็ผมนอน
ได้ต้องพาไป
โอ เค
อ้าว ไม่เอาบ่
โอเค
มาตรฐาน ลองดูหน่อย
ใส่ชุดนอนแล้วรอบนี้ใส่ชุดนอนนอนแล้ว
ไป
หืม
ไปที
ไปเยี่ยว
พอแล้ว
มา